สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะวันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะในคลิปปักหลักหน่วยบนนะคะซึ่งสถิติเดินยาว28รอบหลุด1เข้า2หลุด1เข้า1ล่าสุดหลุดรอบนี้คิดว่า ถ้าจากไทม์ไลน์เขานะคะรอบนี้คิดว่ามานะ ซึ่งนะคะวิธีการสูตรนี้มินแชร์มานานแล้วแหละนะคะมีเข้าบ้างหลุดบ้างตามที่บอกนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะได้อะไรนะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อมินขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ FC ท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มฟรีเพื่อที่จะดูแนวทางชุดสรุปนะคะก็สามารถเข้ามาได้ที่นี่นะ คะโอเคเนาะ5 4 3 2 1 0อันนี้เป็นกลุ่มฟรีนะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปนะคะหาแนวทางสูตรดีๆมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะ แอดมินพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่1กรกฎาคมนะเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่16มิถุนามาคำนวณนะคะสำหรับสูตรนี้เราจะนำหลักหมื่นนะคือเลข0นะคะ บวกด้วยหลักร้อยนะคือเลข3บวกด้วยหลักหน่วยบนคือเลข2นะ แล้วก็เราจะนำ10หน่วยล่างนะคะบวกกันก่อนแล้วคูณ2อย่างเงี้ย0บวก6ได้6 6คูณ2ได้12นะ แล้วก็เราจะนำหลักร้อยหน้าที่1นะคะบวกด้วยหลัก10หน้าที่1คูณ2แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยหน้าที่1นะคะ ก็จะได้เป็นหลักร้อยหน้าที่1คือเลข2นะ หลัก10หน้าที่1คูณ2 4คูณ2ได้8นะคะแล้วก็หลักหน่วยหน้าที่1คือเลข3นะ บวกด้วย10หน่วยท้ายที่2นะคะ3บวก6ได้9ทีนี้ตัวเลขมันค่อนข้างเยอะให้ทุกคนจัดการตัดคู่10ทิ้งนะคะมองหาคู่10แล้วตัดทิ้งอย่างเงี้ย2กับ8นะคะบวกกันได้10ลงท้ายด้วย0ไม่มีค่านะ3บวก3ได้6บวก2ได้8บวก2ได้10นะคะก็จะเหลือ9ตัวเดียวนะให้นำ9เนี่ยบวก1คงที่9บวก1ได้10นะดังนั้นเลขเด่นตัวแรกคือเลข0จากนั้นนำ0บวก4ได้4บวก2ได้6บวก1ได้7แล้วก็บวก1ได้8นะเลขเด่นคือ0 4 6 7 8นะคะออก2 4 6นะ นี่นะ งวดที่แล้วเลขเด่นคือ2 6 8 9 0นะคะออก3 2 4งวดที่แล้วไม่เข้านะไปเข้าหลัก10นะคะ ทีนี้เรามาดูกันในงวดวันที่1สิงหานะเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วนะคะมาคำนวณโดยที่แอดมินจะนำหลักหมื่นนะคือเลข4นะ บวกด้วยหลักร้อยนะคะคือเลข3บวกด้วยหลักหน่วยคือเลข4นะบวกด้วย10หน่วยล่างเอามาบวกกันแล้วคูณ2นะคะ2บวก6ได้8 8คูณ2ได้16นะ บวกด้วยหลักร้อยหน้าที่1คือเลข9หลัก10หน้าที่1คูณ2นะ9คูณ2ได้18หลักหน่วยหน้าที่1คือเลข5 10หน่วยท้ายที่2 3บวก6ได้9นะ นี่นะคะ จากนั้นมองหาคู่10แล้วตัดทิ้งนะอย่างนี้นะคะ4กับ6มีอีกไหมทุกคนลองดูสิ ไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วแล้วก็ทยอยบวกไปนะ4บวก3ได้7 7บวก9ได้16 16บวก8ได้24ได้24บวก5ได้29 29บวก9ได้38นะคะ38ให้บวก1คงที่เป็น39ดังนั้นนะเลขเด่นในรอบนี้ลงท้ายด้วยเลข9จากนั้นนำ9บวก4ได้13บวก2ได้15บวก1ได้16แล้วก็บวก1ได้17เลขเด่นของเขาคือ9 3 5 6 7นะพอได้แบบนี้เราเอาไปใส่ในชุดสรุปนะ3 5 6 7 9อันนี้นะคะก็จะเป็น ล่างจะเป็นหลักหน่วยบนนะคะซึ่งถ้ามาชนกับสถิติเลขที่ออกวันศุกร์นะ วันศุกร์นะคะจะเด่นที่สุดเลยคือเลข7นะคะจะเห็นว่าใน50กว่างวดเนี่ย7เข้ามาแล้วถึง10งวดนะคะตัวรองก็คือ3 6 8 9นะ3 6 8 9 3 7ครั้งนะคะ6 4ครั้ง8 5ครั้ง9 3ครั้งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เข้าน้อยนะคะเพราะว่าไอตัวกลางๆคือ6ครั้งมันเยอะนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเยอะไปแอดมินก็เลยเอาเยอะที่สุดชนน้อยที่สุดก็เลยเป็นเด่นที่สุดคือเลข7รองที่3 6 8 9นะคะ ถ้าชนกันนะคะก็จะเป็น3 6 9นะคะ3 6 7 9 4ตัวนะ หลัก10นะคะจะชนกันเยอะที่สุดนะ คือเลข2กับเลข7ไม่ใช่ชนกันเยอะที่สุดชนสถิตินะคะ ที่2กับ7แต่2ติดดับนะคะก็เลยให้7เนี่ยเด่นที่สุดนะ รองคือ2 3 4 6ส่วนหลักหน่วยนะชนกัน นะคะแล้วก็ไม่ติดดับที่3 6 7 9รองที่5นะคะแล้วก็5เนี่ยเขา ติดดับ นะ ดังนั้นนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้นะชุดเด่นที่สุดนะคะก็จะเป็น7 3 7 6 7 7แล้วก็7 9นะ ถ้าใครชอบ7นะ ถ้าใครชอบ7นะคะ แอดมินชอบ9นะ ก็จะเป็น79นะคะแอดมินชอบ3นะ โอเคนะคะ แต่ว่าเด่นที่สุดก็คือจะเป็น79นะจากสถิตินะคะ เดี๋ยวแอดมินพาไปดูสรุปดีกว่านะคะจะเป็นสรุป2ตัวบนนะ ตรงนี้นะคะถ้าใครมีสูตรของตนเอง สามารถที่จะมาตัดกับของแอดมินได้ในส่วนของหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะคะเพราะบางทีแอดมินอาจจะตัดไม่ถูกนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดสรุป2ตัวบนนะคะอันนี้ รอบที่แล้วไม่ได้เข้า2 4นะ หลักหน่วยหลุดนะคะ อันนี้นะคะรอบที่แล้วไม่ได้เข้า2 4หลักหน่วยหลุดนะ ขออนุญาตที่ว่าพิมพ์ผิดแต่ว่ารอบนี้คิดว่าหลักหน่วยน่าจะมาก็เลยเอามาแบ่งปันทุกๆคนนะ มาดูกันนะคะแอดมินสรุปให้อีกครั้งหนึ่งในส่วนของหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะ หลัก10เนี่ยจะเด่นที่2 3 4 6 7นะแต่2ชนสถิติที่2ตัวนี้ก็คือ2กับ7แต่ว่า2ติดดับ ก็เลยให้เด่นที่สุดคือเลข7ในส่วนของหลัก10นะ นี่นะคะ ส่วนหลักหน่วยนะ3 5 6 7 9นะคะชนสถิติที่3 6 7 9นะแต่ว่าดับหลักหน่วยที่เลข5นะซึ่งเขาไม่ชนเด่นดังนั้นเราจะให้เด่นที่3 6 7 9ถ้านำหลัก10มาประกบกับหลักหน่วยก็จะได้25คู่เต็มนะคะดังนี้นะ คือ2 3 2 5 2 6 2 7 2 9 3 3 3 5 3 6 3 7 3 9 4 3 4 5 4 6 4 7 4 9 6 3 6 5 6 6 6 7 6 9และ7 3 7 5 7 6 7 7แล้วก็79นะซึ่งทั้งหมดนี้25คู่ถ้าเรานำเฉพาะสถิติมาตัดนะก็จะได้เฉพาะที่มันเป็นสีส้มนะคะ2 3 2 6 2 7 2 9และ7 3 7 6 7 7 7 9ตรงนี้แต่ว่า2ติดดับ ถ้าแอดมินพูดกรณีที่2ดับเอาอยู่ ก็จะเหลือชุดนี้นะคะความจริงอ่ะถ้าเอาสถิติมันจะเหลือแค่ชุดนี้นะคะ ก็คือเด่นที่สุดคือเลข7แต่ว่าแอดมินอ่ะชอบ9งวดนี้แอดมินชอบ9นะคะดังนั้นนะมันก็จะได้เด่นที่สุดคือ79นะคะรองที่39 49แล้วก็69ก็จะได้เป็นชุดนี้นะคะ39 49นะคะ69แล้วก็79นะแอดมินนะชอบ39นะคะแต่ว่าถ้าเอาเด่นที่สุดก็คือ79นะคะ แล้วก็นะคะอันนี้แอดมินตัดไว้ถ้าเอาตัวเด่นที่สุดนะเอา1ไปชนนะคะจะมี139 169แล้วก็179นะคะลองติดไว้ดู นี่นะ 5 4 3 2 1 0 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปสรุป 2 ตัวบนนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ติดตามรับฟังกันจนจบสุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกคนโชคดีกันลัคกี้ถูกลอตเตอรี่ถูกเลข 2 ตัวถูกเลข 3 ตัวขอให้ทุกคนในเฮงปังๆนะรวยรวยรวยนะคะ รับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่องของแอดมินนี่นะคะ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทาง สถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น